โอ้สั่งได้ด้วย
ลุกเดิน เดี๋ยวพาไปหาเพื่อนเดินเลย
เต่าเข้าบ้านครับ เต่านี่โอ้โหไม่ใช่พันปีเลย
ไปหน้าบ้านนะเดินหน้าบ้านนะไม่ต้องไปฝั่งนี้นะ
รู้เรื่องด้วย
เอียงไปหน้าบ้าน
เลี้ยวขวารู้เรื่องด้วย เป็นไง เป็นไง ไฟเห็นตรงไหนมันขึ้นมายังไงอ่ะ
นี่ไงขึ้นมาฉันว่าอะไรว่าแกะแกะหัวนอนหมาหรืออะไรว่าแกะแกะแกะอยู่ได้
กลางคืนเหรอ
ตี 3
โอ้โหโอ้
เอานะเปิดประตูครับ
ไม่ต้องล็อกอายุแค่นี้พออายุแค่นี้พอเดินแค่นี้พอโอเคเลยดูท้องนี่มีเลขไหม
ดูแล้ว
เนอะมีไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
อ่ะหงายท้องหงายท้องกันหน่อย
ไหนดูดิ ไปดูหน่อยดิ ดูหน่อย ดู ตาดีได้ ตาดีได้ นี่ครับเต่าอายุ ไม่ต่ำกว่า100ขึ้นไปนะ100 ปีขึ้นอ่ะ เผลอๆ200 ปีนะเนี่ย ตัวมันใหญ่ขนาดเนี้ยดู
ปั้มก่อนปั้มก่อน
ตัวเหลืองเลยอ่ะ
มีเหลืองเลย
นี่ตัวเลขดูเอานะเนี่ย3 ตัวเลยเนี่ยตรงๆเลยเนี่ยเห็นไหมนะ เนี่ยตีเอาใครดูเล็บมันดิ
ไม่เอา
ว้าดูเล็บมันดิ
ปั้ม จะไปเปล่า
<laughs>